สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับพบกับมดเขียวชมไพร Channel นะ วันนี้พาเจ้า Big M ของพี่หมอนี่เลยครับ สีถ้อยเสียเช่นเคยครับ แน่ไปดูกัน ว่าเราพามาทำอะไรบ้าง นี่นะครับ เจ้า Big M เดี๋ยวเตรียมจะลงจากถาดแล้วนะฮะ วันนี้พี่เขียว มากับพี่จริงแล้วก็พี่ณนะฮะพาเจ้า Big M ของพี่หมอมาหลังจากที่เรา โหลด ตัว body ของรถลงแล้ว ก็อุปสรรคของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกระบบ ท่อน้ำท่อไอเสียท่ออินเตอร์อะไรต่างๆ ที่มันเป็นข้อต่อข้อต่ออะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะเตี้ยและสั้นลง ก็ต้องส่งถึงมือช่างนะฮะก็เช่นเคยครับ ทางทีมเราเองก็ใช้บริการทางพี่ตีท่อไอเสีย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เอารถลงแล้วติดตั้งแล้วเสร็จแล้วจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้ก็เคลื่อนย้ายเป็นสไลด์พี่ติ่งนำสไลด์มานะฮะโอเค เอารถลงก่อน เดี๋ยวมาดูมิติรถเพราะว่าเราเอาลงแล้วว่าตัวเจ้า Big M เนี่ย เราเห็นไหมปาดซุ้มแล้วด้วยทุกคน เอาลงแล้วเดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ให้ลงพื้นเรียบดูก่อน ติงมันรถมันขยับไหมน้อง เอ้า อยู่นี่ได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ย นกแก้วนะของพี่ตี โอ้ย สูงเท่า Ford Raptor ดูมิติดิเหลือคันน้อยเดียวเอง Ford Raptor ชุดยกยาง35นี่ของพี่หมอยาง37โอ้สูง ความสูงพอกันเลย สวัสดีครับพี่ตีครับ สวัสดีครับ เจ้าของอู่ครับ หล่อตลอดแต่ใส่แมสไม่เห็นหน้าหรอก ให้ดูภาพรวม เดี๋ยวมาดูโปรเจกต์ว่าพี่จริง ให้ทำอะไรนะ นี่ซุ้มที่เราคุยกันคืนนั้นเราปาดแล้ว แต่เราไม่ได้ตัดขึ้นด้านบนแล้วนะ นี่เลยปาดเอาแค่นี้ เอาข้างหลังเอาข้างหน้าออกอย่างเดียว นะพวกท่อน้ำทั้งหมด
อันนี้คืออู่ที่เรา ไม่เกินไป มาครบทีม อู่พี่ตี
เอามาทำอะไรพี่
ทำท่อน้ำ
นี่มันร้านท่อไอเสีย
เราจะทำท่อน้ำอ่ะเจ้าของอู่ไม่กล้ายุ่งกับพวกเราหรอก
นี่เป็นไง
เรายกมาแล้วอ่ะ
เขายุ่งแต่เรื่องนกแก้วเขาหลุดนู่นแหละ
ไอ้นกตัวนี้มันนกโซเชียลนะเว้ย
ใครเห็นก็ว่าหลุด เดี๋ยวไปดูกัน
แถมด้วยกันชน
กันชนก็ทำ
ทำสำหรับพวกเรานะ
นี่มันร้านบ้าบออะไรแล้วเนี่ย
ไม่สำหรับพวกเรา
ไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะคือแบบ
แล้วเห็นเมื่อกี้ทำช่วงล่างอยู่
ใช่เรามาเนี่ยเรา
เอายังไงกันแน่เนี่ยตกลงร้านอะไรนี่
ร้านท่อ
ทำหมดแหละ
<laughs> แล้วจุดเด่นของร้านนี้คืองานจะไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบอย่าไปรีบอย่าไปเร่งแกปล่อยแกทำแกอารมณ์ดีแกก็ทำ
เพราะ ทำไมถึงไม่รีบอ่ะพี่
เดี๋ยวงานหมด
งานหมด
กลัวงานหมด <laughs> คอนเซ็ปต์เก่า
ไอ้คอนเซ็ปต์เขาอะ แกทำไปทุกคันแหละ แต่อยู่ที่ว่าอารมณ์แกอย่ามาเร่งแกถ้าเร่งแกนะไปทำร้านอื่นอย่ามาทำร้าน
คันนี้มาเสริมตัวกันชนหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่ตะแกรง ดูดิ อันนี้ฟอร์ด35อันนู้น37เหมือน37จะเตี้ยกว่าด้วยตอนเนี้ย
มันย้ายต้องเอียงก่อนไม่เป็นไรหรอก ความสู้ความบอลนิดเดียวนี่นะ
นี่นะเราก็ต้องมาทำ พวก ท่อน้ำที่เข้าส่วนนี้ ลงด้านล่างเดิมมันสูงอยู่ประมาณ 4-5 นิ้วนี่ก็เอาลง ห้องเครื่อง QD 32ยังใช้ QD 32อยู่
นี่ดิ
งานใหญ่ ก็แค่ พรุ่งนี้ต้องเสร็จไหม อินเตอร์กับท่อน้ำพี่สิหลักๆลูกอินเตอร์ ว่าท่อน้ำมันติดคัสซีมาที่บอก คือมันอยู่บนคัสซี
เริ่มคิด เริ่มคิด แต่ยังนึกคำพูดพี่บ่นไม่ได้
อย่าเพิ่งจับมันเบรกได้นะเบรกมันเบรกได้จริงๆ
เชื่อไหมพี่ตีว่า ติ่งไม่กล้ามาร้านพี่คนเดียวอะ เชื่อไหม
กลัวหลงเหรอ
ไม่ใช่กลัวยิ่งกว่านั้นอีก กลัวอะไรพี่ติ่ง
แล้วก็ไอ้นี่พี่
<laughs>
ตอนนี้ก็คือพอเราเหยียบเบรกถ้าไม่ติดเครื่องอ่ะ body มันขยับเพราะว่าจุดยึดมันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีเวลาผมอยากได้ไอ้นี่นะคู่ด้วย
อะไรอ่ะ
คำหัวโช้ค
ค้ำหัวโชกที่สามเหลี่ยมอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่
เนี่ยค้ำเนี่ยพี่ จะค้ำไปหน้าก็ได้ค้ำไปหลังก็ได้
หัวโชกอยู่คัสซีแล้วถ้าเผื่อทำค้ำตรงนี้ยังไงก็แตก บอกเลยหรือว่าแตก
ทำแบบนู้นมันเชยพี่
ค้ำมานี่ไหม
ขึ้นมาคำมานี่เลย แล้วก็สร้างนี่มาอีกอัน
นี่
พี่หัวเก่งมัน
ไม่
อยู่บนลูกยาง
เกี่ยวกับหัวเก๋ง
หัวเก่งอยู่บนลูกยางใช่ป่ะถ้าเราทำหูยึดจากนี่ไปอะ ทีนี้หัวเก่งมันต้องฟันอะยังไงมันก็แตกอันนี้ค้ำไม่ได้ ยังไงก็แตก
ค้ำแทงมาหน้าเป็นกันชนเนี้ยพี่ตี โอ้ค้ำเตี้ยๆอย่างนี้มาก็ได้เนี่ยค้ำทะลุมาเนี่ย
ถ้าไม่โอ้ยเรื่องที่มันโค้งก็คือว่าเพราะไอ้ท่อนเนี้ยมัน
ฟับ
แบบ
อ่อนหมดแล้วไง
มันอ่อนหมดแล้วอะ
ใช่ครับแต่ข้างในรถก็อ่อนหมดแล้วผ่าเละๆกว่าจะเอาลงได้ติดเกียร์ทั้งลูก นั่นแหละอันนั้นก็ถ้าคือพี่สมควรในหัวโจ๊กเนี่ยถ้าเกิดว่านั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าไม่นั่นก็ไม่
แตกยังไงทำไป ใช้ไม่ได้หรอก
ถ้าใช้งานไม่ได้ก็ไม่ เอาท่อน้ำ ท่อน้ำ
โอ้
ปล่อยมือฉัน
มันไม่มีจุดยึดตอนแรกจะยึดกับ body เหมือนเดิมนี่แหละพี่แต่ว่าจุดยึดไม่มีแล้ว ตัดหมดแล้ว
นี่ดู
กลับมาเจอกันอีกแล้ว ทำท่อน้ำกับอินเตอร์ตั้งอินเตอร์วนท่อน้ำไปข้างหลังเหมือนเดิม
ใช่ครับท่อน้ำไปข้างหลังหมดเลย
แป้งเดิมแค่
อันนี้แล้วแต่พี่ตีเลยครับถ้าเกิดว่าของเดิมได้ก็แจ้งเดิมแก้เลยแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันยากก็เอาใหม่เลยครับอะไรครับก็
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
มัน ไม่เหลืออะไรให้แข่งแล้วไง
ใช่ครับ
ครับผม ขับยังขับได้อยู่ใช่ไหม
กลับได้ครับพี่
ไปจอดเข้าคิวหลังบ้านเลยได้ไหม
ได้
งามไส้แล้วไปหลังบ้านด้วย บอกวันแข่งแกก่อนนะพี่ติง
เขาจะไปแข่งกัน19 20 21นี่ครับ
อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของผมนี่
เป็นปัญหาของใครครับ
ปัญหาของเจ้าของรถ
<laughs> นี่นะครับ สไตล์เขาตีถ้อยเสียถ้ามาต้องรับไม่ได้ ถ้าทำจริง
เอาไปหลังบ้านเลย
แกทำแป๊บเดียวแหละ ทีนี้ต้องรอดูคิวในรถในร้านว่าเป็นไง ก็เดี๋ยวขยับเข้าไปจอดในที่จอดรถนะ เตรียม แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่กลับมาอัปเดตให้ดูว่า ความเรียบร้อยเป็นไง สำหรับเจ้า Big M ของพี่หมอนะ โอ้เล็กเลย รู้สึกว่าคันเล็กไปเลยอะ น่าขับมาก เตี้ยล่ำเตี้ยล่ำ เจอเอ็มแน่งานนี้ครับทุกคน โอเค
ฟอร์ดแรปเตอร์ดุดันไม่เกรงใจใคร
มาทำอะไร
มาลดกล้าม
โอเค ทุกคนแล้วก็โหแดดร้อนเปรี้ยงเลยพี่เขียวมาดูรถนะตอนนี้ นี่ครับเจ้า Big M นะเดี๋ยวพี่เขียวไปดูพี่เขียวลืมให้ดูข้างในว่าพี่ติงเขาทำเรียบร้อยแล้วยังเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูว่าซุ้มเกียร์ที่เขาตัดเว้าแล้วอยู่ลักษณะไหนนะทุกคน นี่ เป็นไฟเบอร์นะเนี่ย ฝีมือพี่ติงเขานะ ทุกคน นี่ ตัวนี้ก็เป็นไฟเบอร์หมดเลยเนี่ย เขาหล่อขึ้นมานะ มีพับเหล็กยึดเรียบร้อย แน่นอนเว้ย นี่นะครับ เครื่องกรองอากาศก็อยู่ในรถเลย โอเค ดูมิติรถ เดี๋ยว ถ้าเสร็จเรียบร้อยยังไงเดี๋ยวเราไปเจอในสนามเลยครับสำหรับวันนี้ก็พี่เขียวมา อัปเดตภาพรวมของเจ้า Big M นะฮะว่าเสร็จแล้วในส่วนของ body โน่นนี่นั่นเนี่ยเหลือเก็บรายละเอียดของเรื่องพวกท่อน้ำท่ออินเตอร์อะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเจอที่สนามเลย นี่ก็ใกล้วันแข่งกันมาทุกทีครับ อย่าลืมนะครับฝากเชียร์ด้วยฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะฮะชมไพรเราไปทั้งหมด6คันนะครับผมทั้งรุ่น มือใหม่3รุ่น light core แล้วก็ hardcore อย่างละ1แล้วก็รุ่นยูทูบเบอร์1คันครับ ฝากเป็นกำลังใจพวกผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับผมบ๊ายบาย